ไปติดตามกันต่อนะคะที่ธนาคารไทยพาณิชย์กันบ้างนะคะหรือว่า
ค่ะ
SCB ค่ะ ล่าสุดนะมีการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ประจำปี 2566 อยู่ที่ 10,995 ล้านบาทค่ะ เป็นอัตราการเติบโตเช่นเดียวกันนะคะ โดยทางด้านของ เอสซีบี เอกซ์ จำกัดมหาชนมีกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 1 ประจำปีนี้จำนวนทั้งสิ้น 10,995 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 9.5% จากปีก่อน ในขณะที่กำไรจากการดำเนินงานก่อนหักสำรองมีจำนวนทั้งสิ้น 24,143 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 12% ซึ่งเป็นผลจากการขยายตัวที่แข็งแกร่งของรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ บริษัทได้ตั้งสำรองเงินจำนวน 9,927 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 13.5% เพื่อสำรองส่วนเพิ่มสำหรับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นของลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่รายหนึ่ง ในขณะที่อัตราส่วนค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพอยู่ในระดับสูงที่ 163.8% คุณภาพของสินเชื่อโดยรวมปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยอัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพณสิ้นเดือนมีนาคมอยู่ที่ 3.32% ปรับตัวลดลงจาก 3.34% ณ สิ้นเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา และเงินกองทุนรวมตามกฎหมายของบริษัทยังคงอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งที่ 18.6% คุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอสซีบี เอกซ์ จำกัดมหาชนระบุว่า บริษัทยังได้รับอนุมัติจากผู้ถือหุ้น ให้จ่ายเงินปันผลในอัตรา 60% ของกำไรสุทธิประจำปี 2565 เพื่อปรับโครงสร้างเงินทุนของบริษัทให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ภายใต้โครงสร้างองค์กรใหม่ที่มี เอสซีบี เอกซ์ เป็นยานแม่ เป็นรูปแบบองค์กรที่มีความคล่องตัวในการบริหารงาน สนับสนุนการเติบโตของธุรกิจใหม่ และสร้างมูลค่าผู้ถือหุ้นได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ